สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision สปป.ลาว ขยายเวลาโครงการสร้างความเข้มแข็งระบบขนส่งในตัวเมือง ท่านดอกเตอร์อาจสะพังทองศรีพันดอน เจ้าของนครหลวงเวียงจันทร์และนายโทชิโอะ นากาเสะหัวหน้าผู้แทนองค์การใจกล้าประจำสปป.ลาว เป็นประธานร่วมการประชุมคณะกรรมการความร่วมมือในโครงการสร้างความเข้มแข็งระบบการขนส่งในตัวเมืองแบบยั่งยืนครั้งที่สี่ โดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ท่านดอกเตอร์อาจสะพังทองได้กล่าวครับว่าเดิมทีโครงการดังกล่าวมีกำหนดที่จะเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงได้ระงับโครงการชั่วคราวและเลื่อนการดำเนินงานเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยวัตถุประสงค์หลักของโครงการก็คือการปรับปรุงแผนแม่บทด้านการบริหารขนส่งในเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งจัดทำขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และวางแผนจะดำเนินการทดลองเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดในเมืองและฝึกอบรมเจ้าหน้าที่เพื่อให้สามารถปรับปรุงและพัฒนาแผนแม่บทให้ปฏิบัติได้ ที่ประชุมยังได้ปรึกษาหารือเกี่ยวกับการพัฒนานโยบายขนส่งในนครหลวงเวียงจันทร์เพื่อนำไปแก้ไขแผนแม่บทการขนส่งในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทร์โดยคาดครับว่าจะนำมาใช้ในการพัฒนาการขนส่งในตัวเมืองจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม นอกจากนี้ครับที่ประชุมยังได้ทบทวนนโยบายและแผนการขนส่งมวลชนที่มีอยู่รวมถึงสถิติวิเคราะห์ผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า และวิเคราะห์การขนส่งสาธารณะโดยใช้ข้อมูลที่ได้รวบรวมได้จัดทำรายงานผลการสำรวจขนส่งและประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสาธารณะ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
เป็นกำลังใจ
สบายด
ให้กันี แน่เด้อ